นักวิชาการรองศาสตราจารย์ดร.ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬา ท่านฟังเรื่องทั้งหมดที่นักศึกษาเสนอมาท่านฟังทั้งสามท่านในฐานะ นักวิชาการท่านคิดแต่เรื่องนี้ยังไง
ครับ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆรุ่น 15 ทุกท่านนะครับ ที่ ก็นี่ก็เฟสสุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็จบนะครับ ก็น่าจะขอแสดงความยินดีก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ผมเองก็ถือว่าโชคดีมากมีโอกาสที่ดีมากนะครับ ตอนนี้ผมประจำอยู่ที่ ASEAN Foundation ที่กรุงจาการ์ตานะครับพี่ช้างนะครับดรนรพัฒน์ก็ชวนมาวิพากษ์นะครับ ก็มีโอกาสได้อ่านงานของทุกๆท่านนะครับ ก็ eye opening มากๆนะครับ ผมบินมา 3 ชั่วโมงครึ่งก็นั่งอ่านตลอดทั้ง flight มานะครับ ไม่ง่วงเลยครับ สนุกมากนะครับ แล้วก็พอได้เห็นชื่อว่าอาจารย์เอเองเป็นหัวหน้าทีมวิชาการนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องที่สาธิตจุฬาก็ยิ่งรู้ว่าโอ้ รุ่นนี้อยู่ใน in a good hand แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นงานวิชาการก็คงจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากนะครับจากงานของรุ่นนี้นะครับก็คือ เรื่องพูดถึงเยอะนะครับในเรื่องของ proactive ถูกต้องไหมครับ ว่ามันต้องเป็นการเชิงรุกในการที่จะพูดถึงเรื่องของป้องกัน แล้วก็ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับมีการเรียนรู้ประสบการณ์ของต่างประเทศหลายประเทศนะครับมีการทำ product design thinking ใช่ไหมครับในกระบวนการที่จะได้งานออกมานะครับแล้วก็ข้อเสนอหลายๆข้อเนี่ยโดยเฉพาะ 4 ด้าน 4 เสาหลักที่พูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมเองก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเยอะนะครับประเด็นที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่างแรกเลยก็คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าที่เป็นมานะครับแล้วก็น่าจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทั้งปัจจัยจากภายในประเทศ แล้วก็ปัจจัยจากแรงกดดันระหว่างประเทศนะครับในประเทศเองเนี่ย เราอยากจะพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง เราอยากจะเป็น high income countries เราอยากจะเป็น developed countries เราอยากจะเป็นสมาชิก OECD อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งแน่นอนเรื่องของธรรมาภิบาล เรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักนะครับ ที่เราจะสามารถผ่านพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ซึ่งเราอยู่มาจะ 30 ปีเนี่ย ให้ออกไปได้ แล้วไม่มีประสบการณ์ของประเทศกำลังพัฒนาประเทศไหนนะครับ ที่จะพ้นจากกับดักนี้ได้ ถ้าไม่ดิวกับเรื่องของ good governance rule base การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะนี้เป็นปัจจัยในประเทศที่จะต้องขับดันให้ได้นะครับ ปัจจัยกดดันระหว่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับเราเห็นแล้วแหละว่าณปัจจุบันนี้ ถ้าเราอยากจะทำการค้า อยากจะทำการลงทุน อยากจะมีโอกาสทางธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ย มันยาก FTA ไม่ใช่เครื่องมือที่เขาเจรจากันในอนาคตนะครับ ถ้าไปดูเขตการค้าเสรี ถ้าไปดูไม่ใช่เขตการค้าเสรีขอโทษหลังๆเขาไม่ใช่เขตการค้าเสรีด้วยซ้ำเขาใช้ว่าข้อตกลงทางการค้า ข้อตกลงทางเศรษฐกิจ อย่างเช่น Indo-Pacific Economic Framework ที่สหรัฐอเมริกากับอีก 13 ประเทศคุยกันอยู่รวมเป็น 14 ประเทศเนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะต้องเคยกลัวถูกต้องไหมครับ ในเรื่องของรายงานที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ การละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่จะโดนผลักเป็น Tier 2 Watch List Tier 3 แล้วถูกกีดกันทางการค้า เครื่องมือใหม่คือเรื่องของ anti corruption reports ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ท้าย ranking แบบที่เมื่อกี้นี้นักศึกษาได้โชว์เนี่ยก็ เราก็จะเจอมาตรการกีดกันทางการค้า แล้วก็โอกาสทางการค้าการลงทุนที่มัน ลิบหลี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นทั้งปัจจัย push แล้วก็ pull factor ที่เราเองคงจะต้องเร่งทำเรื่องนี้ให้จริงจังนะครับ เรื่องที่ผมชอบมากที่สุดเวลาพูดถึงเรื่องของ proactive แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการปลูกฝัง ให้กลุ่มเป้าหมายก็คือเยาวชนเนี่ยมีนิสัยต่อต้านการฉ้อโกงคอร์รัปชันนะครับ ตั้งแต่เปิดวิดีโอคลิปใช่ไหมครับ ยมทูตเนี่ยนะฮะ เวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญก็คือ สองเรื่องนะครับ ทักษะเหล่านี้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่า extra curricular activities มันไม่ได้เกิดขึ้นจากหลักสูตรที่อยู่ในมหาวิทยาลัย แต่มันอยู่ในกิจกรรมที่อยู่นอกหลักสูตร มันเกิดขึ้นจากการทำค่ายเยาวชน มันเกิดขึ้นจากการทำงานกลุ่ม มันเกิดขึ้นจากอะไรต่อมีอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในโครงสร้างของแบบเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องพูดถึง extra curricular activities และอีกอันหนึ่งก็คือเวลาผลักดันเรื่องนี้มันต้องให้สอดคล้องกับเงื่อนไขแล้วก็บริบท social cultural ของแต่ละประเทศที่มันไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับโอเค เวลาเราอยู่ในสังคมพุทธเราบอกโอเคโกงกันอย่างในคลิปวิดีโอแล้วตกนรกแล้วยมทูตจะลงโทษตั้งแต่นรกชั้นไหนถึงชั้นไหนเนี่ย มันอาจจะได้กับสังคมพุทธในบางกลุ่มด้วย เด็กรุ่นใหม่คิดแบบนี้หรือเปล่า ต้องคิด ต้องนึกถึงนะครับ แล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของการปลูกฝังค่านิยมไม่โกงเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน soft skill ซึ่งเผลอๆสำคัญกว่า hard skill ด้วยนะฮะณปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 แล้วการจะส่งเสริมเรื่องพวกนี้ soft skill soft skill นะครับไม่ใช่ soft power นะฮะ soft skill พวกนี้เวลาจะสนับสนุนมันต้องไปคู่กันกับอย่างเช่น sense of empathy ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งไอ้ความเห็นอกเห็นใจความช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเราตีความกันผิดเยอะมากถูกต้องไหมครับทั้งที่เรา declare ว่าเราเป็นสังคมพุทธแล้วเราก็พูดถึงเรื่องยมบาลตกนรกกัน ลองนึกภาพนะครับ เวลาเราพูดถึงเห็นอกเห็นใจแล้วช่วยเหลือกันเนี่ย ถ้าดูแบบพุทธมันอยู่หมวดเขาเรียกพรหมวิหารสี่ใช่ไหม เมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขา เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นความรักก็คือเมตตาใช่ไหม กรุณาก็ช่วยเหลือใช่ไหม มุทิตาพลอยยินดีไปด้วย แล้วก็อุเบกขาคือปล่อยวาง แต่เราเข้าใจมันผิดถูกต้องไหมครับ เพราะพระพุทธเจ้าท่านแบ่งไอ้ธรรมหมวดนี้เป็นสอง part part แรกคือสำหรับ ด้านบวก สำหรับด้านบวก ถ้าท่านกับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับท่านอยู่ในระดับเดียวกัน ท่านเมตตากับเขา ถ้าท่านกับคนที่ท่านมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เขาอยู่ในภาวะที่ต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินแย่กว่าท่าน แต่เป็นด้านบวก ท่านกรุณากับเขาช่วยเหลือเขา แต่ถ้าเกิดท่านกับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับท่าน เขาดีกว่าท่าน ท่านก็มุทิตาพลอยยินดีกับเขาถูกต้องไหมครับ แต่นั่นไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตามันอยู่ด้านบวกถูกต้องไหมฮะ แต่พอมันเป็นด้านลบอ่ะท่านห้ามใช้ไอ้เมตตามุทิตากรุณาอะไรต่าง ท่านต้องใช้อุเบกขาอย่างเดียวถูกต้องไหมฮะ คำถามคือเราสอนเรื่องพวกนี้ให้คนของเรารู้หรือเปล่า หรือก็เราช่วยกันไง เพราะว่าเราเมตตากันเรากรุณากัน แล้วมันก็นำไปสู่ไอ้การช่วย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 ที่ ก็เป็นปัญหาต่อไป เพราะฉะนั้น sense of empathy เมื่อกี้พูดถึงใน product design thinking ด้วยที่มีคำว่าตัวของ empathize เข้าใจเนี่ย ต้องเข้าใจให้มันถ่องแท้นะครับ มันต้องมาพร้อมกับแน่นอนหลาย ๆ หลักสูตรพูดถึง leadership แต่เรามักจะลืม follow เรามักจะลืมการเป็นผู้ตาม follower good follower เป็นยังไง เพราะ leadership ต้องมาคู่กับ teamwork และจะแก้ปัญหาพวกนี้มันต้องทักษะเรื่อง complex problem solving กับ creativity ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะคิดต่างคิดให้มัน out of the box แล้วแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ เพราะเรื่องพวกนี้ คงต้องเสริมในเรื่องของ extra curricular activity ใช่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจบริบทของกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องต่อมานะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือ เอาเวลาพูดถึงบริบททางสังคมเนี่ย หลาย ๆ ประเทศประสบความสำเร็จมากแล้วเราควรจะเรียนรู้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวียดนาม เหงียนฟูจองขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค3สมัยตั้งแต่ปี 2011 เรื่องที่เขาชูโรงมากที่สุดคือเรื่องการปราบโกง วิธีการปราบโกงของเขาคือ1เอาปปชออกจากนายกมาขึ้นกับเลขาธิการพรรคโดยตรง จากเดิมโปลิตบูโรแต่ละคนมีสิทธิ์เสนอกรรมการกลางของพรรคที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศ พรรคใหญ่กว่ารัฐบาลถูกต้องไหมครับในเวียดนาม เพราะฉะนั้นเขามีกรรมการบริหารกรรมการกลางพรรค300 กว่าคน สมัยก่อนโปลิตบูโรหนึ่งคนเสนอชื่อตามโควต้า เขาบอกเนี่ยมันเปิดช่องให้โกงได้ เพราะว่าใครอยากขึ้นเป็นกรรมการบริหารพรรคกรรมการพรรคกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ก็ยัดเงินโปลิตบูโรคนเดียวพอ ตั้งแต่ปี 2011 เขาบอกต่อไปนี้โปลิตบูโร 14 คนต้องเสนอชื่อพร้อมกัน แล้วใครก็ตามที่อยู่ในชื่อของทั้ง 14 คนได้เป็นกรรมการกลางพรรค ในเวียดนาม แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างชะงัดเลยครับ แต่ถ้าเป็นในประเทศไทย หมูตู้มากถูกต้องว่า พอเราก็จะยัดมันทั้ง 14 คนแทน เห็นไหมฮะว่าบริบทของบางประเทศกับบริบทของบางประเทศไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเวลาเรียนรู้ประสบการณ์ของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะต้องลองดูว่ามันเข้ากับบริบทของเราไหมนะครับ เรื่องแก้กฎหมายก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่แก้กฎหมายเรื่องบังคับใช้กฎหมายอย่างเช่นกรณีของพรบปปช 2561 มาตรา 130 นะครับ ยื่นบัญชีทรัพย์สินกันตั้งแต่ต้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ แน่นอนระบบต้องง่าย ต้อง consistency ต้องปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามีความจำเป็นนะครับตัวอย่างที่ดีนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง social credit ของจีนนะที่เขาใช้กล้องวงจรปิดทุกอัน แล้วก็ใช้ AI จับได้หมดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอันหนึ่งที่น่าจะดูของจีนด้วยในเรื่องนี้คือเรื่อง KYC ของสถาบันการเงินนะครับ ไม่แน่ใจพี่ๆเคยเปิดบัญชีในประเทศจีนไหม ถ้าพี่ๆเคยเปิดบัญชีในประเทศจีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะมีบัญชีเงินฝากในธนาคารของประเทศจีน เพราะว่าสิ่งที่ท่านต้องกรอกเนี่ยกรอกหมดนะครับ มีรถกี่คัน มีบ้านกี่หลัง มีที่ดินกี่ผืน มีทรัพย์สมบัติอะไรยังไงบ้าง เขาให้declare สำหรับทุกคนที่เปิดบัญชีธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นลองนึกภาพดูว่าถ้าจะทำกันบางทีเมื่อกี้เราพูดถึงกันเยอะว่าการปราบปรามการคอร์รัปชันน่าจะต้องเริ่มต้นในไม่ใช่แค่ภาครัฐแต่ภาคเอกชนด้วย เพราะนั้นความร่วมมือกับสถาบันการเงินในเรื่อง KYC ตรงนี้ เผลอๆอาจจะต้อง เริ่มต้นตั้งแต่ระดับเล็ก ๆ มันก็เป็นการปลูกฝังนิสัยถูกต้องไหมเหมือนตอนเด็กๆเราพูดถึงกระปุกออมสินน่ะ แล้วถ้าเกิดเราคุ้นชินกับการกรอกข้อมูลพวกนี้declare ข้อมูลพวกนี้ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เริ่มต้น มันก็จะเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดี แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ทุกคนพูดถึงเยอะในเรื่องของ Big Data ทุกคนพูดถึงกันเยอะในเรื่องของข้อมูลที่จะต้องมาแชร์กัน แล้วก็ทุกคนพูดถึงกันเยอะในเรื่องของการเอา AI มาจับคนโกง ทำ Machine Learning ทำอะไรต่อมีอะไร แต่อันหนึงที่ต้องเข้าใจด้วยก็คือ ผมคิดว่าปัญหาที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือ ข้อมูลเหล่านี้ลองนึกภาพดู พี่ๆสังเกตไหมครับว่าปปชไม่มีแม้แต่ Wi-Fi ให้กับคนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สามารถใช้ได้ พี่ๆก็จะบ่นกันใช่ไหมแล้วพี่ก็เปิดแชร์hotspot มือถือแล้วมือถือก็ปลดเร็วมากอะทุกวันเลยอ่ะเพราะว่าพี่ใช้หลาย device ถูกต้องไหมครับ ทำไมเขาไม่มี Wi-Fi ครับ เพราะเขากลัวว่าคนจะแฮ็กเข้ามาในระบบผ่าน Wi-Fi แล้วดึงข้อมูลจากปปชไปได้ถูกต้องไหมครับ คำถามคือพี่ป้องกันเรื่อง back office ดีขนาดนี้แต่ขอโทษสำหรับ end user อะพี่เคยใส่ใจเรื่อง digital literacy ไหม เพราะนั้นเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีมันต้องเริ่มต้นจากระดับต่ำสุดแรกสุดคือ digital literacy นะครับ ความฉลาดรู้ทางเทคโนโลยี เพราะ ระบบที่มันพังถึงแม้คุณออกแบบ back office ไว้ดีแค่ไหนก็ตาม แต่คนที่เขาโกงอ่ะเขาเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายรูปหน้าจอ แล้วส่งออกไป เพราะนั้นทนายความที่พี่ๆเขาได้ข้อมูลกันเขามาจากแบบนี้กัน เขาไม่ได้มาจากการ hack back office cyber security threat นะครับ แต่มันอยู่ที่ human มันอยู่ที่ human error ในการที่จะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายหน้าจอ แล้วส่งให้คนที่สนิทอ่ะ ไอเนี่ยปัญหาเรื่อง digital literacy หลาย ๆ สถาบันหลาย ๆ หน่วยงานถูกแฮ็กข้อมูลถูกเรียกค่าไถ่เพราะอะไรครับ คุณมีระบบ firewall ที่ดีมาก คุณมีระบบ Cyber Security ที่ดีมาก คุณจ้างนัก Cyber Security มาออกแบบเป็นหลายพันล้านเลย แต่ขอโทษคนใช้บอกว่าฉันอยากเทรดหุ้นอะจากโทรศัพท์จากคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่หน้าจอ workstation ของฉันอะฉันอยากเล่นเกมออนไลน์อะ แล้วเนื่องจากฉันเป็นหัวหน้า ฉันก็เรียก IT ลูกน้องมาบอกให้ทะลุ firewall ให้หน่อย Digital Literacy เริ่มต้นจากระดับเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับจำเป็น พอมาถึงระดับที่สูงที่สุด อย่างเช่นการแชร์ Data รู้ไหมครับว่า AI มันเป็นกล่องดำ ผมได้ยิน policy maker หลายคนระดับรัฐมนตรีพูดถึงกันเยอะ โอ๊ยต้องใช้ Chat GPT ต้องใช้ Open AI อันตรายมากนะครับ โดยเฉพาะกับข้อมูลที่ 4 ปอต้องแชร์กัน ลองนึกภาพนะครับว่า AI มันคือกล่องดำ มันไม่ได้อยู่ในแท็บเล็ตพี่ มันไม่ได้อยู่ที่คอมพิวเตอร์พี่นะครับ พี่แค่ใส่ prompt กับใส่ Data เข้าไป แล้วเสร็จแล้วมันส่งไปที่กล่องดำก็คือ Network ที่เป็น Cloud Computing ของคนที่เป็นเจ้าของเครือข่ายพวกนั้น ทุกครั้งที่พี่ส่งข้อมูลขึ้นไปให้เขาคิดประมวลให้แล้วเขาส่งกลับมา คือพี่แชร์ข้อมูลทั้งหมดให้เขาสามารถเข้าถึงได้ เพราะนั้นสิ่งที่มันต้องมีควบคู่กันไปด้วยยกตัวอย่าง best practice ที่ดีมากคือ ระบบภาษีของสหราชอาณาจักร ระบบภาษีของสหราชอาณาจักรใช้ AI ในการ detect เรื่องว่าคุณจะหนีภาษีหรือเลี่ยงภาษีไหม แต่ AI ของเขาไม่เป็น Open Data ไม่เป็น Big Data ที่ใครต่อใครสามารถเข้าถึงได้ AI จะฉลาดต้องเรียนรู้จาก Data จำนวนมาก แต่มันต้องสร้าง AI ของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันต้องมี national AI แล้วลองนึกภาพดูว่าถ้าข้อมูลพวกนี้ถูกผู้มีอำนาจซึ่งมีอิทธิพลเหนือคนจำนวนมาก เอาข้อมูลไปทั้งหมดเพื่อบิดเบือนจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นนอกจาก national AI มันต้องมี national blockchain ในการที่จะทำให้ข้อมูลเหล่านั้นมันถูกเข้ารหัสทั้งหมด หนึ่งในหน่วยงานใหม่ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งขึ้นมาชื่อว่า Cryptography Office นะครับ ทำหน้าที่เข้ารหัสฐานข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เอกชนรายใดรายหนึ่ง หรือผู้ประกอบการคนใดคนหนึ่ง หรือเอกชนที่ท่านอาจจะ outsourcing ผ่านระบบ e-bidding เข้าถึงข้อมูลและเอาทุกอย่างไปขายต่อได้ เรื่องพวกนี้ป้องกันหรือเปล่า อาจจะต้องคิดเพิ่มเติมนะครับก็ผมคิดว่าถ้าเสริมเข้าไปในเรื่องพวกนี้เนี่ยรายงานฉบับนี้ก็จะมีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ